สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาพบกันอีก ก็เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้พูดอะไรเลย เปิดดนตรี ให้ฟังกันคลอกันไป แล้วก็ชมภาพแล้วก็มีตัวตัวหนังสือประกอบนิดหน่อย อ่า ก็ส่วนวันนี้ก็เราก็มาคุยกันเหมือนเดิม อ่า เวลาก็มีเวลาสักสิบกว่านาที สิบนาทีนิดๆ อ่า สิบนาทีนิดๆ คลิปนี้ก็ไม่ยาว ก็เดี๋ยวผมก็จะคุยคลอๆไป อ่า แล้วก็ดูภาพการตัดเส้นที่ผมตัดเส้นไป แล้วก็ เอ่อ ฟัง ฟังผมพูด เรื่องราวต่างๆประกอบ เนาะ โอเค แล้วก็วันเนี้ย เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องเส้นดีกว่า เพราะว่าวันนี้เป็นการตัดเส้นนะ เรื่องของเส้นเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ย เส้นเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ อ่า เส้นเนี่ยจัดว่าถ้าเรียกว่าหัวใจเป็นหัวใจของ ของการทำงานศิลปะเลยไหม ก็ต้องตอบว่าใช่ มันคือหัวใจเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการทำงานศิลปะอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะวาดเอ่ย ไม่ว่าจะปั้นเอ่ย เอ่อ หรือว่างานสถาปัตยกรรมเอ่ย ทุกอย่างเนี่ย มันก็ต้อง ใช้เส้นมาเป็นตัวนำก่อน มาเป็น มาเป็นตัวขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์ผลงาน อ่า เส้นนี่จึงเป็น เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย โดย โดยคำว่าเส้นเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เส้นเนี่ย มัน มันมีหน้าที่อะไร เส้นเนี่ยมันเป็น มันมีหน้าที่คือมัน มันมีหน้าที่คือสร้างรูปทรง อ่า สร้างรูปทรง แล้วก็สร้างแสงเงา อ่า ส่วน อีกอย่างหนึ่งคือเส้นเนี่ยสามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกได้ด้วย อ่า มันไม่ใช่สร้างแค่รูปทรงแสงเงาอย่างเดียวนะ มันสามารถเส้นเนี่ยสามารถสร้างอารมณ์ความรู้สึกได้ด้วย มันสร้างอารมณ์ความรู้สึกได้ยังไง อ่า เช่น อ่ะ เช่น เอ่อ เส้น เอ่อ เส้นที่มีน้ำหนักอ่อน อ่า เส้นมีน้ำหนักอ่อนจาง เส้นเบาอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะให้มันพอเราดูเราก็จะให้ความรู้สึกมันมีความนิ่มนวล อ่า มีความอ่อนโยน มีความเบา อ่า มีความสบายอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนเส้นที่มีน้ำหนัก มีน้ำหนักมากๆ เอ่อ เส้นที่มีความทึบอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะ ให้ความรู้สึกว่ามัน มันมีความหนักแน่น มีความแข็งแรง อ่ อะไรประมาณเนี้ย ลักษณะของเส้นเนี่ยก็สามารถ ออบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกได้เช่นกัน เช่น เส้นตรงเส้นตรงก็ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรง เส้นโค้งก็ให้ให้ความรู้สึกอ่อน เส้นโค้งโค้งไปโค้งมา ก็ให้ความรู้สึกมีความเคลื่อนไหวเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คือเส้นเนี่ยมันสามารถสร้างอารมณ์ได้ อันนี้ยังไม่พูดเรื่องสีอันนี้เราพูดแต่แต่เส้นอย่างเดียว เส้นนี้ก็สามารถสร้างรูปทรงแสงเงา แล้วก็อารมณ์ได้แล้วเห็นไหมแค่เส้นอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถสร้างสรรค์งานศิลปะได้แบบอเนกอนันต์แหละ สามารถสร้างสรรค์งานได้มากมายเลยแค่เส้นอย่างเดียวนะโดยยังไม่พูดถึงเรื่องสีนะ อ่านี่แหละมันคือหัวใจหัวใจ อ่า หัวใจของการทำงานศิลปะ พอพูดถึงเส้นเนี่ยก็มาโยงมาเชื่อมโยงกับ ศิลปะไทย แล้วก็ลายไทย เราจะสังเกตว่าเส้นที่ใช้ในศิลปะไทยเนี่ย เส้นส่วนใหญ่เลยเนี่ยจะเป็นเส้นโค้ง เส้นตรงจะจะมีน้อยมากเส้นตรงส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ในพวกงานเกี่ยวกับ ภาพที่เขียนเกี่ยวกับ พวกสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆก็จะใช้เส้นตรงแต่ถ้าเป็นพวกรูปทรงตัวละครหรือว่าลวดลายต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้นโค้งทั้งหมดเลย ก็สรุปได้ว่าเส้นเส้นที่ใช้ในงานจิตรกรรมไทยเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเส้นโค้งอ่าและถ้าเราเจาะลึกลงมาอีกในในลายไทยเนี่ยคำว่าลายไทยเนี่ย ก็จะโหแทบจะไม่มีเส้นแทบจะไม่มีเส้นตรงเลย ส่วนใหญ่จะเป็นเส้นโค้งอ่า และเส้น เส้นโค้งนี่ก็เป็นเส้นโค้งที่ มีความโค้งไปโค้งมาแบบ มีความเคลื่อนไหวด้วย นี่มันคือเสน่ห์เสน่ห์ของของเส้นที่ที่ใช้ในงานจิตรกรรมไทย อ่า อย่างอย่างลายไทยเนี่ยอย่างลายไทยที่ผมเขียนเนี่ยสังเกตดูเห็นไหมเส้นเนี่ยมันจะมีความอ่อนช้อยมีความฉวัดเฉวียนอ่าเนี่ยคือคือเส้นเส้นโค้ง เส้นโค้งที่สร้างอารมณ์ความรู้สึก อ่า แล้วก็เส้นโค้งเนี่ยมันเป็นลักษณะเด่นของของงานจิตรกรรมไทยเลยเส้นเนี่ยมันมันมีความมีความสำคัญ มีความสำคัญมีความมีความจำเป็นในการสร้างสรรค์ผลงานมากโดยเฉพาะผู้ที่เรียนศิลปะเนี่ย ก็ต้องใส่ใจด้วยใส่ใจมากๆเลยในการในการเรียนรู้เรื่องเส้นเนี่ย วิชาวาดเส้นเนี่ยต้องต้องใส่ใจเลยเพราะว่ามันจะสามารถนำไปต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆได้ เมื่อเราวาดเส้นได้ดี การลงสีต่างๆต่อไปมันก็จะง่าย อ่าแต่ถ้าเราลงวาดเส้นไม่ดีเนี่ยลงแสงเงาลงน้ำหนักเส้นไม่ดีเนี่ยเราไม่เข้าใจเรื่องน้ำหนักแสงเงาที่เกิดจากเส้นเนี่ยพอเราจะไปวาดทำงานศิลปะต่างๆที่เกี่ยวกับ ที่มันสูงขึ้นไปอ่ะเช่นการใช้สีอย่างเงี้ย การถ้าเราไม่มีทักษะการใช้เส้นเนี่ย ก็จะทำให้เราทำงานยาก แล้วก็งานเราก็ประสิทธิภาพของการทำงานก็ก็จะไม่ไม่ดีเท่าที่ควร คุยไปคุยมาก็ เกินครึ่งทางมาแล้ว อ่าตอนนี้เกินครึ่งทางแล้วใกล้จะใกล้จะ จบคลิปแล้วอ่าคุยไปคุยมา เพราะว่าคลิปนี้คือผม speed ด้วย speed เร็วมากเลย speed หลายเท่าเลย ก็เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมกันนานไงอืมแต่จริงๆแล้วใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยโหเห็นภาพเร็วๆเนี่ย แต่ในความเป็นจริงอะใช้เวลานาน อ่า ก็นี่แหละอย่างว่าแหละการทำงานอะ มันเราอย่าไปคำนึงเรื่องเวลาเพราะว่าผลสำเร็จของเวลาเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกถึงคุณภาพหรอก คือผลสำเร็จ คุณภาพของงานเนี่ย เขาไม่ได้คำนึงถึงเวลาเขาคำนึงถึงผลสำลิดของงานเลย งานสำเร็จเลยคือผลสำลิด มันจะเร็วมันจะช้า อ่าก็ไม่ใช่สาระสำคัญหรอก สำคัญคือผลงานอะเสร็จแล้วเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยมันมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนนั่นแหละก็ตอนที่สำเร็จแล้วนี่แหละ ตอนนี้ก็ ซูมผมซูมให้ดู ซูมให้ดูใกล้ๆนะ อืมซูมให้ดูใกล้ๆว่าเห็นดูใกล้ๆแล้วเป็นยังไง เวลาตัดเส้น ลงน้ำหนักเส้นเป็นยังไง อ่านี่ซูมแบบใกล้ๆเลยนะ อ่า เห็นเส้น ชัดหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย อ่าแต่ผมว่ามันมันใกล้มากเลยนะ อืม ก็ทำก็คลิปก็เขียนไปคุยไป ผมว่า บางทีบางทีนะผมนะผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะบางทีเขาจะเบื่อหรือเปล่าเนาะเวลาเราเขียนไปแล้วก็มีเสียงพูดแทรกอย่างเงี้ยนะเพราะบางคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ คือยังไงเขาก็ไม่ได้ชอบให้ใครมาโม้ให้เขาฟังอะเนาะ <laughs> เออบางคนเขาก็ไม่ชอบให้ใครมาโม้ให้เขาฟังเขาก็อาจจะชอบแบบเงียบๆฟังเงียบๆไปอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่แต่ในส่วนในส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้เงียบเกินไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมเสียดายเวลา อ่าเสียดายเวลา ห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยถ้าเกิด เออมันมีเสียงอะไรแทรกแล้วก็มันมันมีความ คิดความรู้สึกของคนคนหนึ่งเขาพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะสร้างประโยชน์ ให้กับคนที่เขารับฟัง อ่ามันจะอาจจะประโยชน์จะมากจะน้อยก็แล้วแต่แหละมันมันก็แล้วแต่ว่าใครจะเอาไปวิเคราะห์อะไรยังไงอ่าและคำพูดของผมที่พูดไปต่างๆก็เกิดจากประสบการณ์เกิดจากความรู้ในความเป็นส่วนตัวต้องต้องวงเล็บด้วยก็คือมันมันเป็นความเป็นส่วนตัว อ่ามันอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่มันจะเกิดประโยชน์สำหรับคนที่รับฟังแล้วแล้วก็เอาไปวิเคราะห์เอาไปคิด อ่า ว่าเออสิ่งที่พูดเนี่ยมันถูกต้องไหมมันดีไหมแล้วมันจะเกิดประโยชน์ไหม อะไรอย่างเงี้ยคือผมผมเชื่อว่าประโยชน์เนี่ยมัน มันต้องเกิดบ้างแหละไม่มากก็น้อยหรือไม่มีประโยชน์เลยก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ ก็ได้ฟังเสียงเออ <laughs> ยังได้ยินเสียงของคนคนคนที่เขาเอ่อกำลังเขียนให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเคอันนี้ก็จบพอดีเลยจบแล้วคุยไปคุยมาก็จบแล้ว อ่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าก็มาเจอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะคลิปนี้เราก็ลา